สวัสดีครับ ผมจ่าตุ้ยคนชอบแมคโครนะครับ วันนี้มาดูอีกวันหนึ่งนะครับ มาดูเจ้า คูโบต้านะครับ M9540 นะครับ วันนี้มาทำ วางท่อครับ วางท่อน้ำนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกขึ้นมาแล้วทางขาดนะครับ ก็เลยมาวางท่อ นะครับ นี่ครับ ท่อขาด ไม่รู้ว่ามันมืดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้วางเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือขั้นตอนการ เอาดินมาถมนะครับ พี่ส้มสายดันนะครับ 9540 ดันอย่างเดียวเลยครับ ช่วงนี้ไม่มีไถนะครับ มีแต่ดัน ฝนตกแล้วถนนขาดครับ ก็เลยต้อง วางท่อ ต้องวางระบบท่อให้น้ำมันไหลได้สะดวกนะครับ กะว่าตรงนี้ก็ให้น้ำไหลไปนู่นเลยครับ ตามทางนู่นน่ะ ไหลลงบ่อไปเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนครับ ไอ้เจ้าสีส้มไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ตอนนี้เอางานของตัวเองอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีการไปรับจ้างไถหรือว่าไปช่วยคนอื่นไม่มีนะครับ เอางานของตัวเองก่อน นะครับ เสียงกระหึ่มเลยครับ ทำเป็นร่องน้ำไปด้วยนะครับแต่งร่องน้ำไปด้วยนะครับ และดินส่วนหนึ่งก็มาถมตรงวางท่อนะครับ อากาศร้อนมากครับ เหมือนฝนจะตกครับแต่ว่าไม่ตก ไม่แน่นะครับคืนนี้อาจจะตกนะครับจะได้ลองการวางท่อใหม่ด้วยเลยนะครับ เมื่อช่วงบ่ายก็มีการตกปล่อยๆนะครับแต่ว่าไม่แรงนะ พอดีดินลายนะครับ5 นาทีกว่าแล้วนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ยังไงแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับให้กำลังใจด้วยนะครับกับการ ทำคลิปวิดีโอ ในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ